สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านมายืดอายุการใช้งานไม้กวาดดอกหญ้านะครับ หรือไม้กวาดอ่อนนะครับ ก็เป็นการ ทำแบบว่าเมื่อเราซื้อมาแล้ว จน ใช้งานจนเราลืมซื้อใหม่เลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับใช้ น้ำยาล้างจานครับ เมื่อเราซื้อมาใหม่ครับราดไปเลยครับราดตรงโคนครับ ตรงนี้นะครับ ราดเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะให้ บริเวณโคนเขานะครับ มีความเหนียวนะครับ ไม่ขาดง่าย เวลาเราใช้งาน นะครับราดให้ทั่วเลยนะครับ ตรงโคนเขานะครับ ก็ราดทั้งสองฝั่งนะครับ ราดให้เปียกให้หมดเลยครับ ครับจากนั้นเราก็เอาไปตากแดดไว้ให้แห้งครับ วิธีที่สองครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วห้าม วาง ไม้กวาดลงแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ ไม้กวาดเราหักนะครับ การไม้กวาดเราหักได้นะครับ ห้ามวาง โดยที่เราเอา ปลายไม้กวาดลงแบบนี้นะครับ วิธีที่สามครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้ว เราก็จะเอาแขวนไว้ นะครับ ห้ามวางไว้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะทำให้ดอกหญ้าเราหักได้นะครับ นี่นะครับเราก็จะทำการแขวนไว้ ก็เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานไม้กวาดเรานะครับ ก็อันนึงนะครับราคา ของถูกก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ แล้วนะครับ วิธีที่สี่ครับ เราก็จะนำ น้ำครับมาต้มกับเกลือนะครับ เมื่อต้มจนน้ำเดือดแล้วนะครับ เกลือละลายแล้วเราก็จะนำไม้กวาดเราครับลงไปแช่เลยนะครับ ก็แช่ให้ทั่วนะครับ บริเวณปลายนะครับ นี่นะครับ เกลือนะครับก็จะช่วยนะครับประสานดอกหญ้านะครับ ไม่ให้เป็นขุยร่วงหล่นนะครับ ปกติเราซื้อมา ครั้งแรกนะครับ เราก็จะทำการเคาะขุยออกนะครับ ก็บางท่านก็เคาะแล้วเคาะอีกนะครับ ไม่ออกสักทีนะครับ ไม่หมดสักทีนะครับ เราใช้วิธีนี้นะครับทำให้ขลุยแล้วก็ปลายของ ไม้กวาดเรานะครับ ไม่ขาดนะครับ เวลาเรากวาดครับ เมื่อเราแช่ไว้ประมาณห้านาทีนะครับ เราก็จะเอาไปตากแดด อ่อนๆนะครับอย่าไปตากไอ้แสงแดดจัดนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือนะครับ แล้วก็นำมาตากแดดไว้ให้แห้งครับ แค่นี้เราก็จะได้ไม้กวาดที่เราใช้งานจนลืมซื้อใหม่แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ